ข้อนี้โจทย์ให้หาผลบวกของคำตอบของสมการ เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ เราให้ 9 ยกกำลัง log x เนี่ยเท่ากับ 3 ยกกำลัง log x ทั้งหมดยกกำลัง 2 จะพบว่ามันเป็นสมการกำลังสองหรือสมการควอเดรติก ซึ่งเราใช้การแยกตัวประกอบ เครื่องหมายลบบวกก็จะแยกได้เป็นลบลบ วงเล็บคูณกันให้ได้ 9 บวกกันให้ได้ลบ 10 สองจำนวนนั้นก็คือลบ 9 และลบ 1 ดังนั้น 3 ยกกำลัง log x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 1 และ 9 มาดูกรณีแรกกรณีที่ 3 ยกกำลัง log x เนี่ยเท่ากับ 1 นั่นคือ 3 ยกกำลัง log x ก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง 0 log x ก็จะเท่ากับ 0 ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เพราะว่า log 1 เท่ากับ 0 ส่วนอีกคำตอบหนึ่ง 3 ยกกำลัง log x เท่ากับ 9 เนี่ยแสดงว่า log x ก็จะเท่ากับ 2 นั่นคือ x จะเท่ากับ 10 ยกกำลัง 2 หรือ 100 โจทย์ให้หาผลบวกของคำตอบเราก็นำ 100 กับ 1 มาบวกกัน ผลลัพธ์ได้ 101 ตอบข้อ 3 นะครับ